กรุณายิงหัวแม่มือเพื่อสนับสนุนเกมนี้ เดี๋ยว หมายถึงกดไลค์ใช่ไหมใช้สมองใหญ่ๆของคุณเพื่อทำให้เกมง่ายๆและยาก คือทำให้เกมแบบง่ายๆเนี่ยกลายเป็นเกมแบบมหายากเงี้ยเหรอคุณฟรีที่จะวาดอะไรให้ผ่านระดับกูเกลียดภาษาไทยเฮ้ยผมรู้เดี๋ยวผมเรียบเรียงใหม่คุณมีอิสระในการวาดอะไรก็ได้ให้มันผ่านแต่ละเลเวลแปลไทยเป็นไทยมีทั้งหมด30เลเวลบวกเอาอะไรก็สวัสดีไอ้หน้าหมีทุกคนกันด้วยครับหมายถึงตัวกูเองเนี่ยมีแต่หมีเต็มตัวไปหมดเลย ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วลองวาดกันเลยดีกว่าอะไรให้ลากเลยเหรอ อ่ะวาดปะอุ้ยโคตรง่ายอ่ะเลเวลที่1เคลียร์ โอ้อัจฉริยะ เอาอันนี้คือเลเวล2แล้วเหรอ เอาไม่รู้โอ้เอาวาดเลยอ๋อนี่ไงโอเคโอเคต้องวาดขึ้นไปใช่ไหมปืนใหญ่นิวโออาร์มสตองไซโคนเจ็ตอาร์มสตองหรือเปล่า เอาวาดมาเฮ้ยเดี๋ยวมันมีน้ำหมึกด้วยเอาวาดขึ้นมาเรียบร้อยเหลือเลยเอามีหัวด้วยเอาหัวไม่เสร็จอะเอาโอเคประมาณนี้แล้วก็มาตรงนี้โอ้โหเฮ้ยอย่างได้อะทุกคนโอ้ เฮ้ยแบบนี้ได้อยู่เรียบร้อยเลเวล2เคลียร์ต่อมาคือเลเวล3อย่างใหญ่เฮ้ย หน้านี้อ๋อถ้าเกิดว่าแบบมียึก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 เนี่ยคือวาดไม่ได้เว้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยไม่เอา ของซื้อไม่มีเงินว้ายตับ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 นะประมาณนี้ได้อยู่ฟึบกระโดดมาเสร็จแล้วก็กระโดดมาดีครับผมง่ายอะจ้า เปิดใช้งานแรงโน้มถ่วงปั๊บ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 ให้เปิดทำไมอะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองมันเป็นความยากที่มากขึ้นด้วยก็คือแบบมีแรงโน้มถ่วงเนี่ยถ้าผมวาดอย่างเงี้ยเนี่ยคือล่วงไปเลย ง่ายๆไม่ทำหรอกกระจอกไป ชึบ มารูปที่ผมวาดด้วยโอ้โหอย่างได้อะทุกคน ปั๊บเคลียร์ อันนี้คืออะไรเอ่ยปั๊บโอ้โหหมึกหมดเลยบ้าน่ะคือเขาให้หมึกมาน้อยไปอ่ะผมว่าตรงกลางน่าจะมีประเด็นเชื่อผมดิผมจะไม่เหยียบเว้ยชึบ น่าเป็นสปริง ผมจะไม่เหยียบเว้ยไม่เหยียบก็ไม่รู้สิว่ามันคืออะไร จะต้องลองให้รู้ทุกอย่างเว้ย และนี่คืออะไรเอ่ยปึ๊บอ๋อซื้อของอ่ะไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อเกิดมาจนจะเอาตังค์ที่เอ้า เกิดมาจนจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อล่ะนี่แบบเป็นลาวาเหรอ ชึบ ชึบโอ้กระจอกอ่ะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ได้เรียบร้อย โอ้โหสุดยอดนี่มันประติมากรรมชั้นเลิศเลยนี่หว่ามันช่วยอะไรในการผ่านด่านวะเนี่ยเอาจบโอ้ยด่านกระจอกไปชึบมาเฮ้ยสีม่วงคืออะไรสีม่วงคืออะไรวะเหยียบได้อยู่นะอุ้ย อุ้ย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 เป็นกับดักเว้ยจะมีหินร่วงลงมา ไม่ยากเลยทุกคน นี่ไง นี่ไง นี่ไงอัจฉริยะดักหินนะครับผมเชื่อมั่นในผมศรัทธาในผมเป็นไงแล้วกระโดดข้ามมาครับผมโอ้โห genius 3 ล้าน IQ นี่หลบมาตรงนี้อะ คือแบบ อยู่ดีๆมันก็โผล่ใส่หน้าผมอะแล้วผมจะหลีกเลี่ยงความตายนี้ยังไงล่ะในเมื่อมันคือชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงตรงไหนดีล่ะกลางน่าจะพ้นอยู่ เฮ้ยชึบแล้วโอ้สวยเรีย นี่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 ปึ๊บ ปึ๊บ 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 มาฮูฮูฮูถ้าไดโนเสาร์ไม่ตายในยุคก่อนนะบอกเลยมันก็ต้องสูญพันธุ์เพราะผมนี่แหละ โอเคคุยโมเรียบร้อยไปลุยกันต่อ
Yes.
stage เท่าไหร่แล้วเคลียร์ก็ไม่รู้ และนี่คืออะไรลาวาเหรอใช่ไหมอ๋อง่ายมากเลยทุกคนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วมันก็จะลงมาตรงนี้แล้วผมก็แปะตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ เรียบร้อย สีม่วงเอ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 เป็นโซนกับดักหรือเปล่า มีอะไรแม้ด้านล่างอ่ะลองลงมาดิ ฮะก็ไม่มีอะไรนี่ วาดรูปปะ หนานี้เปิดใช้งานแรงโน้มถ่วงปั๊บ อ๋อล่วงเว้ย ไม่ยากไม่ยากไม่ยากด้านบนวาดไม่ได้อีกนี่ไงเรา นี่ไงเรา ไม่เห็นจะยากอะไรเลยโถเอ้ย เก็บมาสีแดงคืออะไรเอ่ยน่าจะเป็นสปริงเหมือนเดิมโอเค ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็นเว้ย ก็เด้งมาตรงนี้เหยียบตรงกลางแล้วก็กระโดดมาตรงนี้สวยอะครับผม เลเวลที่11แล้วเหรอแล้วนี่มันไม่ได้แดกกูหรอกห้ามวาดรูปเราจะไปไงล่ะถ้างั้นก็ปึ๊บมาตรงนี้ปิด โอ้ นี่มันเปิดใช้งานแรงโน้มถ่วงด้วยเดี๋ยวนะวาดปุ๊บ ไอสิ่งที่ผมวาดเนี่ยจะโดนผลักลงไปเว้ยแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นลากยาวแม่งเลยนะนะนะ ประมาณนี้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 เอ้าสวยไปเลยตัวฉันโอ้โห แล้วนี่คืออะไรเนี่ยเขาวงกตเหรอ อาจจะต้องแบบขึ้นบนมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ติดคำว่า ขวยลากขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้เฮ้ยกระจอกอ่ะ ไปเร็ว เดินขึ้นมาได้เว้ยณเลเวลนี้มันก็จะเป็นทางโค้งๆซึ่งด่านนี้นั้น เปิดใช้งานแรงโน้มถ่วง จัดไปเลยครับผม นาว เป็นไงล่ะตัวผม วาดได้ธรรมดามากตะลึงตึงโป๊ะ สำหรับเลเวลนี้ก็จะมีทางเลื่อนไปข้างหน้าเว้ยซึ่งด่านนี้เดาว่าเปิดใช้งานแรงโน้มถ่วงไม่มี ฮัลโหล แต่ว่าวาดไปมันจะโดนดันไปไหมเอาไม่โดนดันไปเหรอน่านี่มันไม่โดนดันไปเว้ยทางนี้ก็อย่างนี้เลยเรียบร้อยจบกระจอกกระจอก เวทีที่15อันนี้ก็จะเป็นแบบทางไกลๆอันนี้จะมีแรงโน้มถ่วงถ้าลากยาวมาเลย ได้อยู่นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปกระโดดดึงๆทำไมด้านล่างให้มันยากแล้ววุ่นวายชึบ16โอ้ อันนี้ง่ายมากเลยเว้ยเพียงแค่วาดอะไรมาขวางทางไว้ก็จบแล้วแต่ว่านะผมน่ะ ไม่ทำอะไรกระจอกกระจอกอย่างนั้นหรอกผมจะวาดที่ด้านล่าง
N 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 N.
ผมไม่คิดแบบคนธรรมดาหรอกเดี๋ยวผมเนี่ยจะกระโดดเข้าไปด้านใต้ มันไม่ยื่นออกมาสักหน่อยเหรอ เอา เอ๊ะด้านหลังล่ะ ด้านหลังก็ไม่ได้เอาตายแล้วแล้วกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ยอัจฉริยะที่คิดไม่เหมือนใคร แม่ง เอาจบแค่นี้อัจฉริยะที่คิดเหมือนชาวบ้านเขา เอา งั้นเราก็ไม่ใช่อัจฉริยะแล้วล่ะสิ มีลาวาด้วยตรงนี้เอ้ยกระจอกอะใส่คนเจ็ตอาร์มสตองไปแดก ปั๊บ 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 เลเวลที่18อันนี้คืออะไรวะมันจะหายหายโผล่ไว้อุ้ยหมึกไม่พอด้วย จากการสังเกตแล้วเนี่ยมันจะหายไปเกือบทุกบล็อกเลยดังนั้นง่ายที่สุดมาด้านล่างปั๊บไม่ถึงนะหมึกมีไม่พอ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอุ้ยถ้าแบบเป็นจุดอะหมึกพออยู่นะทางด้านล่างนี่มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าอุ้ยได้อยู่อัจฉริยะอย่างผมน่ะไม่เดินตามใครหรอกนะ ปั๊บปั๊บแล้วก็เว้นมาสักประมาณนี้ปั๊บปั๊บทำเป็นบันไดอย่างนี้ไว้ขึ้นมา เชื่อในผมศรัทธาในตัวผม ผมที่มีทางเดินไม่เหมือนใครเนี่ยจะพาทุกคนไปสู่อะไรที่แตกต่างเว้ยนะ นะ นะโอ้โห ทำไมผมจะต้องไปเดินตามคนอื่นเขาด้วยวะ โอ้โห genius 3 ล้าน IQ ขีดขึ้นมาขีดขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยอันนี้คืออะไรวะไอ้ที่มันตั้งอยู่เนี่ย มีแรงโน้มถ่วงเหรอ <laughs> นี่เรียบร้อยแรงโน้มถ่วงก็ชึบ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 เรียบร้อย แรงโน้มถ่วงไอ้มันหักกันทุกคนต่อให้มันจะหักก็ไม่เป็นไรเว้ยยังสามารถข้ามมาได้อยู่ครับผมวู้ฮู้ ยอดเขาที่ว่าสูงยังไม่สูงเท่าสติปัญญาผมตะลึงตึงโป๊ะแล้วนี่คือเอาล่วงมาเฉยเลยเอา โอ้ย เอาแล้วตรงนี้ห้ามวาดรูปด้วยเอาจบเลยกูผมจะใช้สติปัญญาที่ผมมีเนี่ยเคลียร์เว้ยแล้วก็ให้มันไหลลงไปเพราะว่ามันใช้แรงโน้ม กะแล้วเชียวว่ากูจะต้องติดแม่งเอ้ยไอหัวติดบล็อก ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ระนาบมากับพื้นเรียบร้อยปั๊บนะ ดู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 สิครับผมความอัจฉริยะที่ก่อตัวในใจฉันเลเวลที่22เอาไอ้บ้านั้นกระโดดไปทำไมวะนะอ๋อ ด้านบนห้ามสร้างเว้ยต่อให้จะมีแรงโน้มถ่วงก็ตามที ชึบประมาณนี้ละ ชึบชึบ ชึบ น่าในรอบแบบ300ล้านปีจะมีสักคนหนึ่งที่อัจฉริยะแบบผมเนี่ยเรียบร้อยวู้ฮู้ วาดบนปุ่มเพื่อเปิดประตูวาดบนปุ่มอ่ะโอเคเรียบร้อย กระจอกจริงๆเลย สำหรับอันนี้ก็จะแบบมีเขตห้ามวาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยชึบ ชึบ อะไรวะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผ่านได้ <laughs> อ่ะชึบแกทำอะไรนะไอตัวนั้น แกนี่มันกระจอกจริงๆเลย <laughs> ชึบ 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 น่า genius แม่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  Roblox แบบนี้ก็ใช้ได้อยู่สนุกจัดไป และอันนี้อะไรฮะ เป็นแค่ทางลงกระจอกกระจอกต้องวาดรูปด้วยเหรออ่ะลง จะรู้ไหมล่ะว่าเป็นลาวาเนี่ยชึบมีแรงโน้มถ่วงชึบเรียบร้อยแค่นี้ผมก็ไม่โดนลาวาแล้วเว้ย เลเวล27ต่อไปฮะ กระจอกไปหรือเปล่าโอ้โหโคตรจะ easy อะทุกคนด้านบนห้ามวาดกูก็วาดด้านล่างสิวะ เฮ้ยเลเวล28นานี้ อันนี้จะแบบเป็นกังหัน ง่ายมากเลยก็แค่ว่าตรงๆมา ตรงๆมาด้านบนเพื่อกระโดดไม่เดินตามทางที่คนอื่นสร้างหรอกนะ มีแรงโน้มถ่วงตึบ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 เอามันก็ถึงนี่โหให้หมึกมาอย่างเยอะ ด่านสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยเหมือนว่าด้านล่างจะมีประเด็นนะเนี่ย ไหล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 ลงไปได้ จึ๊บนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงก็ปล่อยเป็นจุดๆไปสิเรียบร้อย ทีนี้ก็ทางเดินสะดวกและแล้ววินาทีแห่งชัยชนะก็มาอยู่ต่อหน้าผม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Taking it easy won't cost you a dime. Throw another log onto the fire. Because oh, it's a beautiful day.